วันนี้เรามาดูต่อจาก1โครินธ์บทที่ 15 เป็นตอนที่ 4 ในพระคัมภีร์ตอนนี้เพื่อเราทั้งหลายจะเห็นถึงพระประสงค์สิ่งที่จะเกิดขึ้นที่เราจะต้องเกี่ยวข้องด้วยในการที่คนตายและคนเป็นขึ้นมาเมื่อวานเราได้ดูในข้อที่ 20 เป็นต้นไปไปถึงข้อที่ 28 พระองค์ได้ทรงสำแดงแก่เราทั้งหลายในการที่พระองค์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายมีการตายและการเป็นขึ้นมาจากความตาย เพราะถ้าตายแล้วตายลับไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นก็จะเป็นสิ่งที่เป็นความน่าสมเพชเพราะพระคัมภีร์บอกว่าในข้อที่ 19 บอกว่าถ้าเรามีความหวังในพระคริสต์เพียงแค่ในชีวิตนี้เราก็เป็นพวกที่น่าเวทนาที่สุดของคนทั้งหมดเพราะเหตุว่าเราดำเนินชีวิตโดยการที่เราไม่ดำเนินชีวิตในชีวิตเก่าแต่ดำเนินชีวิตใหม่ทุ่มเทในการที่จะติดสนิทกับพระองค์ปฏิบัติรับใช้อธิษฐานนมัสการมีส่วนร่วมต่อสู้กับบาปต่อสู้กับเนื้อหนังนี่เป็นสิ่งที่เราทำในชีวิตนี้แต่ถ้าหากเราพลาดอยู่อีกด้านหนึ่งเราทุ่มเทกับเหรียญด้านเดียวเราทุ่มเทกับชีวิตด้านเดียวแต่ขณะอีกเหรียญด้านหนึ่งและอีกด้านหนึ่งของสิ่งที่มันถูกสะสมและมันจะเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันนั่นก็คือการที่พระคริสต์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายด้วยการตายของพระคริสต์การถูกตรึงของพระองค์เพื่อกำจัดบาปเพื่อกำจัดสิ่งที่เรียกว่าเป็นการใช้หนี้บาปเป็นการปิดบัญชีหนี้บาปกรรมเวรให้กับเราในการเป็นทาสของมารร้ายมารร้ายซึ่งเป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นผู้ที่ควบคุมแล้วก็เป็นผู้ควบคุมที่ชั่วร้ายไม่ว่าจะแสดงออกมาหลายมือ มือขวามือซ้ายเบื้องหน้าเบื้องหลังไม่ว่าจะบางอย่างจะดูเหมือนเป็นลัทธิความเชื่อศาสนาปรัชญาศีลธรรมที่ดีคุณธรรมที่ดีแต่ในอีกด้านหนึ่งสิทธิก็คือการเป็นทาสมีหลายเอกสารที่เรากรอกถ้าไม่มีลายเซ็นผู้มีอำนาจมันก็คือความไม่สมบูรณ์หรือไม่มีอำนาจทั้งเงินแบงก์หรือเงินอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งเงินดิจิตอลถ้าหากไม่มีการรับรองมันก็กลายเป็นสิ่งที่ใครขโมยก็เอาไปใช้ได้ถ้าเราไม่รักษาสิทธิ์ถ้าเราไม่มีสิทธิ์ทั้งส่วนตัวหรือสิ่งใดๆถ้าเงินไม่มีการรับรองของผู้มีอำนาจของการรับรองว่าเงินนี้ถูกต้องเงินนั้นก็เป็นเงินปลอมหรือเงินนั้นก็กลายเป็นเงินดำกลายเป็นเงินมืดที่เราเรียกกันเพราะฉะนั้นชีวิตของเราจะไม่ได้เป็นชีวิตเพียงแต่ที่เรารับพระพรแล้วก็ดำเนินชีวิตในสิ่งที่เราเอาชีวิตไปวันๆหรือต้องการเพียงแต่พระพรหรือการดำเนินชีวิตที่เราได้รับสิ่งที่ดีแต่พระประสงค์ของพระเจ้าต้องการให้เราเห็นชีวิตนิรันดร์ตั้งแต่ต้นจนสุดท้ายเราสร้างบ้านเพื่ออะไรเขาสร้างรถกันเพื่ออะไรเขาสร้างนวัตกรรมต่างๆมือถือคอมพิวเตอร์สิ่งใช้ไม้สอยต่างๆเขาทำมาเพื่ออะไรมันมีจุดประสงค์ของมันเขาสร้างจรวดเครื่องบินไว้ทำอะไร มีดแต่ละชนิดมีดเล็กมีดใหญ่เขาใช้เขาทำเพื่ออะไรมันมีจุดประสงค์ของมันใช้เฉพาะอย่างของมันเพราะนั้นศักดิ์ศรีของการที่เราทั้งหลายถูกสร้างมาในการเป็นมนุษย์นั้นพระเจ้าทรงสร้างเราและพระองค์ไม่ได้สร้างเรามาเพียงแต่ชีวิตของเราจะมีแค่เกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายแต่ชีวิตของเราเป็นของพระเจ้าทั้งชีวิตนี้และหลังความตายทั้งร่างกายและจิตวิญญาณและการดำเนินชีวิตของเราเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องและสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเหมือนพระคำของพระเจ้าในข้อที่33บอกว่าอย่าหลงผิดเลยการคบคนชั่วย่อมทำลายนิสัยที่ดีงามการคบคนชั่วย่อมทำลายนิสัยที่ดีงามและพระคัมภีร์ตอนว่าผู้ชายหอบไฟไว้ที่อกจะไม่ให้ไหม้ตัวเองนั้นเป็นไปไม่ได้เพราะทุกสิ่งที่เราเกี่ยวข้องสิ่งที่เราอยู่เหมือนเราตื่นขึ้นมาหรือเราตื่นเรานอนซึ่งทุกสิ่งที่อยู่รายรอบเรามีผลต่อเราร้อนหนาวมันก็เราสามารถรับรู้ได้สิ่งที่เราดื่มกินเข้าไปมันมีผลในชีวิตของเรา ถ้าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็จะทำให้ร่างกายได้รับประโยชน์ถ้าเป็นสิ่งที่เป็นโทษเป็นพิษร่างกายของเราก็จะตอบสนองและมันก็จะเป็นพิษต่อเราเพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตของเราจึงต้องมีสติปัญญาและรอบคอบในเรื่องนี้พี่น้องเพื่อเราจะสามารถใช้ชีวิตของเรา ก็เรียกว่าไม่สายเกินไปเพราะหลายคนดำเนินชีวิตกว่าจะรู้จักกว่าจะตั้งสติได้กว่าจะคิดได้บางทีก็สายเกินไปแต่วันนี้สิ่งที่เราทั้งหลายหนุนจิตชูใจและเตือนซึ่งกันและกันในการดำเนินชีวิตที่เรียกว่าวันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราทั้งหลายมีชีวิตที่เตรียมความพร้อมและได้รับสิ่งที่ดีทั้งในชีวิตนี้และในชีวิตหน้าดังนั้นพระคำของพระเจ้าจึงเป็นคู่มือในการดำเนินชีวิตกับพระองค์และดำเนินชีวิตที่ดีรอบคอบให้กับเราและในข้อที่29บอกว่ามิฉะนั้นพวกที่ได้รับบัพติศมาเพื่อคนตายนั้นจะทำอย่างไร ถ้าคนตายไม่ได้ถูกทำให้เป็นขึ้นมาเลย และทำไมจึงมีการให้รับบัพติศมาเพื่อคนตาย และทำไมเราจึงเสี่ยงอันตรายตลอดเวลาพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าตายทุกวัน ข้าพเจ้าขอยืนยันโดยความภูมิใจในพวกท่านที่ข้าพเจ้ามีในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราถ้าข้าพเจ้าต่อสู้กับสัตว์ป่าในเมืองเอเฟซัสด้วยความหวังแบบมนุษย์เท่านั้นข้าพเจ้าจะได้ประโยชน์อะไรถ้าคนตายไม่ได้ถูกทำให้เป็นขึ้นมาถ้าคนตายไม่ถูกทำให้เป็นขึ้นมาก็ให้เรากินและดื่มเถิดเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะตายอย่าหลงผิดเลยการคบคนชั่วย่อมทำลายนิสัยที่ดีงาม จงมีสติขึ้นมาใหม่และอย่าทำบาปอีกเลย เพราะว่ามีบางคนไม่รู้จักพระเจ้าที่ข้าพเจ้าพูดเช่นนี้ก็เพื่อให้ท่านละอายใจสิ่งที่เราจะต้องมีสติแล้วก็ เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราก็คือทุกการดำเนินชีวิตของเรานั้นไม่ว่าจะเป็นการตายและการเป็นขึ้นมาจากความตายมันจะเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะโดยการที่พระเจ้าสามารถทำการอัศจรรย์ทำให้คนตายเป็นขึ้นมานี่เป็นเรื่องที่มนุษย์ทำไม่ได้เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ไม่สามารถทำได้แต่พระเจ้าได้ทรงทำให้คนตายเป็นขึ้นถ้าพระองค์เห็นว่าเรายังไม่ถึงเวลาที่จะตาย นอกจากนั้นในอีกเรื่องหนึ่งก็คือชีวิตของเราแม้ว่าเราจะตายจะด้วยอายุขัยภัยสงครามภัยพิบัติหรืออะไรต่างๆที่เราตายกันอยู่ในทุกรูปแบบทุกสาเหตุวิญญาณเราไม่ได้ตายไปด้วยและวิญญาณนี้แหละที่ทำให้ผู้คนทั้งหลายติดกับดักของความคิดเหตุผลและมารร้ายถ้าเราไม่ได้ยินข่าวประเสริฐของพระเจ้าเราก็จะปฏิบัติเวลาคนเจออุบัติเหตุเราจะสังเกตในบริบทบ้านเราตรงที่มีคนอุบัติเหตุมีคนตายญาติพี่น้องก็จะทำตามความเชื่อแล้วก็พยายามที่จะมาเรียกขวัญเรียกวิญญาณนั่นแหละกลับบ้านเพื่อจะไม่หลงอยู่ตรงนั้นคนที่ตายในตึกสตง.ก็มีการมาเชิญดวงวิญญาณที่ตายในตึกสตง.กลับไปบ้านเกิดเมืองนอนเพราะว่าอะไรครับสิ่งที่เป็นจริงก็คือความเชื่อที่คนเชื่อว่าวิญญาณไม่ตายนั้นเป็นจริงแต่สิ่งที่ผิดก็คือวิธีที่ผิดทำไมถึงผิดเพราะว่าเราทั้งหลายไม่ทราบความจริงในเรื่องนี้ไม่ว่าเราจะถูกสอนมาและประพฤติมาถ่ายทอดกันมาวัฒนธรรมทางความเชื่อแต่ว่ามันคือสิ่งที่ผิดสิ่งที่ถูกต้องคือสิ่งที่พระเจ้าสำแดงเพราะเหตุว่าพระองค์เป็นผู้สร้างเราพระองค์เป็นเจ้าของชีวิตเราและพระองค์เป็นผู้ที่วางระบบระเบียบต่างๆของโลกนี้ไว้ทั้งหมด ว่าง่ายๆก็คือเรามาจากพระองค์เราอยู่ในโลกนี้โดยพระองค์เกี่ยวข้องกับพระองค์และเมื่อเราตายเราจะกลับไปหาพระองค์และทุกสิ่งที่เราประพฤติตอนที่เรามีชีวิตอยู่จะนำเข้าสู่การพิพากษาเพราะนั้นการตายและการเป็นขึ้นมาจากความตายมันคือสิ่งที่อยู่ในความจริงของชีวิตที่เราจะต้องรู้ เรายังรู้ในการรักษาชีวิตว่าชีวิตที่มีอยู่เราจะต้องทำยังไงเพราะเราจะรู้ว่าเราจะมีเวลาหนึ่งที่เราตายไปทุกคนจะต้องตายแต่ขณะเดียวกันหลายสิ่งที่เราทำดูเหมือนว่าเราเห็นเงาบางอย่างเราเห็นเบาะแสบางอย่างเราเห็นความจริงบางอย่างในด้านในชีวิตของเราแต่เรากลับไม่ได้สนใจในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตฝ่ายวิญญาณซึ่งเป็นตัวแท้ซึ่งเป็นชีวิตแท้ชีวิตจริงของเราก็คือชีวิตที่เราทั้งหลายเกี่ยวข้องกับพระเจ้าและการดำเนินชีวิตของเราทุกอย่างที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องทุกอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรามันมีผลต่อการดำรงอยู่ความรอดหรือความพินาศสิ่งที่เราอยู่ใต้อิทธิพลของมารร้ายหรือเราอยู่ใต้อิทธิพลของพระเจ้าเราอยู่ในการเป็นชนชาติของพระเจ้าหรือเป็นพงศ์พันธุ์ที่อยู่ใต้การครอบครองของมารซาตานเหมือนอิสราเอลที่เขาไปอยู่ในอียิปต์เขาชนชาติของเขาแต่ขณะเดียวกันฐานะชนชาติของเขาบุคคลของเขาคือเป็นทาสจนพระเจ้าต้องใช้โมเสสไปเพื่อจะปลดปล่อยพวกเขาออกจากการเป็นทาสให้เขามีทั้งความเป็นชาติของเขาและการเป็นอิสระของเขานี่คือสิ่งที่มารซาตานทำกับมนุษย์ที่หลงผิดก็คือทำให้คนที่เป็นคนเป็นคนไทยเป็นคนลาวคนเขมรคนฝรั่งคนแอฟริกาเป็นคนที่มีสิทธิของตัวเองแต่ว่าวิญญาณของมนุษย์เป็นทาสและสิ่งที่เป็นการรับรองนี่แหละเราจะได้รับรองสิทธิ์หรือไม่สิทธิ์เราเป็นคนเถื่อนหรือเป็นคนที่ได้รับการรับรองสิ่งที่เราทำได้รับการรับรองหรือไม่ได้รับการรับรอง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะมีผล เราจะหลีกหนีไม่พ้นเราจะต้องเผชิญกับความจริงเพราะหลายคนนี่ทุ่มเททุ่มเททุ่มเทมากมายแต่ปรากฏว่าไม่ได้รับการรับรอง เพราะฉะนั้นการตายของพระเยซูเพื่อเราทั้งหลายจะพ้นจากการไม่มีสิทธิ์เพื่อเราทั้งหลายจะได้รับสิทธิ์เพื่อเราจะพ้นจากสิ่งชั่วร้ายพ้นจากความผิดเพื่อเราทั้งหลายจะอยู่ในความสว่างและอยู่ในชีวิตนิรันดร์ดังนั้นพระคัมภีร์จึงเตือนให้เราดำเนินชีวิตโดยการที่เรารู้ว่าเราอยู่ภายใต้ชีวิตและความตายการเป็นทาสหรือการเป็นไทเพราะหลายคนไม่ได้สนใจเหมือนหลายคนที่ไม่ได้สนใจเรียนพอถึงเวลาที่เขาจะต้องเข้าไปทำงานเขาถามหาวุฒิทางการศึกษาเรากลับไม่มีอันนี้เป็นตัวอย่างด้านหนึ่งเพื่อให้เรารู้ว่าเราจะต้องเตรียมชีวิตของเรา ในขณะที่เราต้องเรียนเราต้องเรียนสิทธิของเราหลายคนเราจะต้องได้รับสิทธิทุกคนจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนทุกคนจะต้องมีบัตรของสิทธิที่เราอยู่ไม่จะเป็นบัตรข้าราชการบัตรพนักงานไม่จะเป็นบัตรที่เราต้องใช้รถต้องมีใบขับขี่ที่เราทั้งหลายจะต้องมีในสิ่งต่างๆในสิทธินั้นๆ แต่ขณะเดียวกันสิทธิทั้งหมดเราจะต้องรู้ว่าสิทธิของเราเป็นของพระเจ้าหรือเป็นของมารเพราะในสุดมันจะมีการแยกและเวลาใกล้จะสิ้นยุคคือเวลาที่เรากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่จะต้องเผชิญ เหมือนเราแข่งขันกีฬาหมู่บ้าน ทุกหมู่บ้านก็มาแข่งขันทุกทีมเป็น10เป็นร้อยแต่ในที่สุดการแข่งขันทุกครั้งจะมีการคัดออกคัดผู้แพ้ออกและเหลือผู้ชนะและในที่สุดจะเหลือเพียงระหว่างชิงชัยชนะอยู่2ทีมเท่านั้นและในที่สุดจะเหลือทีมเดียวคือทีมชนะทุกวันนี้ตั้งแต่การสร้างโลกมาพระเจ้าปล่อย หลังจากที่มนุษย์เย่อหยิ่งและปฏิเสธพระเจ้าเมื่อพระเจ้าขับอาดัมเอวาออกจากสวนเอเดนนั่นคือการปล่อยให้มนุษย์หยิ่งนักเก่งนักและเขาไม่เชื่อฟังเขาไม่เต็มใจที่จะกตัญญูหรือเชื่อฟังพระเจ้าเขาไปฟังมารเขามั่นใจในตนเองก็ปล่อยและในเวลาที่ปล่อยนั้นผู้คนก็ทวีมากขึ้นทั่วโลกตามที่พระองค์ทรงอวยพรว่าพระองค์จะอวยพรให้มนุษย์มีลูกหลานเต็มแผ่นดินโลกแต่ขณะเดียวกันในทุกคนทุกยุคทุกสมัยทุกประชาชาติชนชาติโลกนี้ยังเป็นของพระองค์เรายังเคลื่อนไหวอยู่ในสวนของพระองค์อยู่ในโลกนี้และทุกสิ่งจะต้องเกี่ยวข้องเหมือนไก่ที่อยู่ในคอกยังอยู่ต่อหน้าคนที่เลี้ยงและเจ้าของมันโลกทั้งโลกเป็นเพียงสวนเล็กๆต่อหน้าพระเจ้ามันอาจจะใหญ่สำหรับมนุษย์แต่มันคือโลกที่ใบเล็กที่อยู่ต่อหน้าพระเจ้าคนทุกยุคทุกสมัยก็ยังอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าและการดำเนินชีวิตของเราเกี่ยวข้องกับพระองค์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราประพฤติกระทำนั้นพระองค์ทรงดูแลเอาใจใส่และพระองค์คอยที่จะช่วยเหลือให้ชักนำให้มนุษย์ที่จะหันกลับมาหาพระองค์เพราะฉะนั้นโลกถูกปล่อยให้ดำเนินชีวิตลองผิดลองถูกตามใจของเราเพราะเราก็อยากจะทำตามใจตนเองและมารร้ายก็กินผลประโยชน์เหมือนพวกอิทธิพลพวกเหมือนกับพวกมิจฉาชีพทั้งหลายเนี่ยใช้ความอธรรมในการที่จะหาผลประโยชน์คอยที่จะปล้นเงินผู้คนมากมายคอยที่จะเก็บเอาสิ่งต่างๆควบคุมเพื่อที่เอาผลประโยชน์มากมายมารซาตานทำอย่างนี้มาหลายพันปีแล้ว และเมื่อถึงเวลากำหนดของพระเจ้ากาลาเทียบทที่ 4 บอกว่าเมื่อถึงกำหนดพระองค์ได้ทรงให้พระบุตรของพระองค์เข้ามาในโลกนี้ เพื่อที่จะช่วยโลกนี้ให้รอดเข้าสู่โหมดแห่งความรอดเหมือนที่ช่วงเวลาที่โมเสสได้เกิดขึ้นมาแล้วก็ไปช่วยอิสราเอลให้รอดมีกำหนดเวลาของพระองค์โลกนี้อยู่ในกำหนดเวลารัฐบาลมีวาระ ทุกคนที่อยู่ในข้าราชการอยู่ในตำแหน่งมีวาระมีเวลาเข้าทำงานมีวาระของการเกษียณ มีวาระสำหรับการทำงานมีวาระสำหรับการเกษียณมีวาระสำหรับทุกสิ่งมีเวลาที่พระองค์เปิดและไม่มีใครปิดได้และมีเวลาที่พระองค์จะปิดและไม่มีใครเปิดได้ มนุษย์ทั้งโลกจึงเป็นผู้ที่ทำภารกิจที่อยู่ภายใต้ฟ้าสวรรค์ด้วยเหตุนี้การประพฤติของเราที่เราได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐของพระเจ้าจึงเกี่ยวข้องในชีวิตของเราระหว่างการตายและการเป็นขึ้น เราจะต้องใช้ชีวิตของเราในสองส่วนนี้ให้สำคัญฉะนั้นพวกที่ได้ให้บัพติศมาเพื่อคนตายนั้นจะทำอย่างไรถ้าคนตายไม่ได้ถูกทำให้เป็นขึ้นมาเลยและทำไมจึงมีการให้บัพติศมาเพื่อคนตาย และทำไมเราจึงเสี่ยงอันตรายตลอดเวลาพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าตายทุกวัน ข้าพเจ้าขอยืนยันโดยความภูมิใจในพวกท่านที่ข้าพเจ้ามีในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราถ้าข้าพเจ้าต่อสู้กับสัตว์ป่าในเมืองเอเฟซัสด้วยความหวังแบบมนุษย์เท่านั้นข้าพเจ้าจะได้ประโยชน์อะไรถ้าคนตายไม่ได้ถูกทำให้เป็นขึ้นมาก็ให้เรากินและดื่มเถิดเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะตายถ้าชีวิตมีแค่พระพรมีแค่เนื้อหนังมีแค่โลกนี้และสิ่งที่อยู่ในโลกนี้ไม่ส่งผลไปสู่ชีวิตฝ่ายวิญญาณชีวิตนิรันดร์ถ้าชีวิตหลังความตายไม่มีคำนี้ก็เหมาะกับเราว่ากินและดื่มเถิดอยากจะกินอะไรอยากจะกินเหล้าเมายาอยากจะค้าประเวณีล่วงประเวณีอยากจะทำชั่วทำบาปอยากจะตีหัวหมาด่าแม่คนอยากจะประพฤติตามใจอุปนิสัยตามอารมณ์ตามสัญชาตญาณดิบๆทำไปเลยเพราะมันไม่มีชีวิตหลังความตายเพราะมันจะไม่เข้าสู่การพิพากษา ให้กินและดื่มจนตายชีวิตนี้มีแต่กินและดื่มแล้วแต่จะทำอยากจะเล่นโทรศัพท์อยากจะติดเกมอยากจะหมกมุ่นอยากจะไม่สนใจไม่สนใจเรียนไม่สนใจทำงานไม่สนใจครอบครัวไม่สนใจบ้านเมืองไม่สนใจชีวิตไม่สนใจอนาคตก็ทำไปเลยแต่ในข้อที่33บอกว่าอย่าหลงเลยอย่าคิดผิดอย่าคิดอย่างนั้นเพราะว่าการคบคนชั่วย่อมทำลายนิสัยที่ดีงามจงมีสติขึ้นมาใหม่และอย่าทำบาปอีกเลยเพราะว่ามีบางคนไม่รู้จักพระเจ้ามีบางคนไม่รู้จักพระเจ้าที่ข้าพเจ้าพูดเช่นนี้ก็เพื่อให้เขาละอายใจ เพราะว่าทุกการประพฤติในชีวิตของเราเกี่ยวข้องกับพระเจ้าทั้งหมดเพราะว่าพระองค์เป็นเจ้าของชีวิตของเรา มารซาตานลัทธิความเชื่อศาสนาปรัชญาการเมืองการปกครองยุคสมัยที่เราอยู่เป็นเพียงองค์ประกอบส่วนประกอบ เล็กๆน้อยๆเป็นเพียงส่วนประกอบองค์ประกอบแต่ผู้ที่เราจะต้องเกี่ยวข้องที่จะต้องเสนอรายงานคือพระเจ้าแม้แต่มารซาตานที่ควบคุมคนทั้งโลกมาตั้งแต่อาดัมเอวาล้มลงในความบาปมันก็จะถูกพิพากษาเหมือนกัน เพราะพระเจ้าเตรียมนรกขุมลึกไว้สำหรับมันด้วยเหตุนี้เมื่อเวลาคนที่มาเชื่อพระเจ้าเนี่ยเราจึงได้รับสิทธิพิเศษก็คือขับผีออกเพราะถ้าเราไม่มีพระเยซูเราขับผีไม่ออกถ้าเราไม่มีพระเยซูในชีวิตซึ่งเป็นพระเจ้าที่ชนะมารซาตานเนี่ยทุกคนในโลกจะมีอะไรเศรษฐียากดีมีจนยิ่งใหญ่ต่ำต้อยอยู่ใต้ผีทั้งหมดเป็นทาสผีทั้งหมดเหมือนใน1ยอห์นบทที่5ข้อที่18 19ชาวโลกทั้งสิ้นอยู่ใต้อิทธิพลของมารร้าย แต่ที่เราเชื่อพระเจ้านั้นพระองค์บอกว่าเราขับผีออกเราปฏิเสธเราผูกมัดมันเราขับไล่มันนั้นพระเจ้าทรงประทานสิทธิอำนาจฤทธิเดชของพระองค์นี้ให้กับเราขอเพียงแต่ให้เราดำเนินชีวิตเหมือนพระคริสต์ ดังนั้นพระองค์จึงบอกว่าอย่าหลงผิดอย่าคิดว่าไม่สนใจทำตามใจของเราไม่สนใจใครกินและดื่มทำไปเถอะอยากจะอธิษฐานหรือไม่อธิษฐานก็แล้วแต่อยากจะไปโบสถ์ไม่ไปโบสถ์ก็แล้วแต่อยากจะด่าทออยากจะเถียงกันอยากจะทำดีอยากจะทำอะไรก็ทำเหมือนตามสัญชาตญาณแต่พระเจ้าได้ทรงเป็นพระเจ้าที่เราจะต้องเข้าสู่การพิพากษาด้วยเหตุนี้ถ้อยคำที่อัครทูตเปาโลพูดกระทบเพื่อจิตสำนึกของเราที่จะตื่นขึ้นก็คืออย่าหลงผิดไปเลยการคบคนชั่วย่อมทำลายนิสัยที่ดีงามแม้แต่การคบคนเราต้องรู้ว่าคนที่เราคบมีนิสัยชั่วหรือดีแม้กระทั่งคริสเตียนถ้าเราอยากเติบโตเหมือนคำที่บรรพบุรุษของเราพูดเตือนสติเรามาคบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คบคนเนื้อหนังเขาจะดึงเราลงเนื้อหนังคำว่าคบหมายถึงว่าเรายอมร่วมหุ้นเรายอมทำสัญญาเราเห็นด้วยและในที่สุดเขาก็มีอิทธิพลต่อเราคบคนกินเหล้ากินเหล้าแน่นอนคบคนล่วงประเวณีล่วงประเวณีแน่นอนคบคนค้ายาบ้าค้ายาบ้าแน่นอนคบพวกเล่นเกมติดเกมแน่นอนคบพวกที่ทำงานทำงานแน่นอนคบพวกที่ชอบเรียนเรียนแน่นอนคบคนที่คิดดีได้ดีก็เป็นนักวิทยาศาสตร์แน่นอนเพราะฉะนั้นเราคบใครถ้าเราคบคริสเตียนเนื้อหนังเราจะเป็นคริสเตียนเนื้อหนังถ้าเราคบคริสเตียนฝ่ายวิญญาณเราจะเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณ ถ้าเราเป็นผู้นำที่นำโบสถ์แบบเนื้อหนังเราจะมีผู้คนที่เชื่อในพระเจ้าที่เป็นเนื้อหนังถ้าเรานำโดยฝ่ายวิญญาณเราจะมีผู้คนที่เป็นคนฝ่ายวิญญาณและคนที่เข้ามาในคริสตจักรที่เนื้อหนังจะเป็นเนื้อหนังคนที่เข้ามาในคริสตจักรฝ่ายวิญญาณจะเป็นฝ่ายวิญญาณถ้าเราคบคริสเตียนเนื้อหนังเราจะเป็นเนื้อหนังถ้าเราคบคริสเตียนฝ่ายวิญญาณเราจะเป็นคนฝ่ายวิญญาณถ้าเราให้คุณค่าเนื้อหนังเราจะเป็นเนื้อหนังถ้าเราให้คุณค่าฝ่ายวิญญาณเราจะเป็นฝ่ายวิญญาณ ปักใจกับอะไร คบอะไรเพราะฉะนั้นจงมีสติขึ้นมาใหม่เช้านี้เวลานี้พระคำของพระเจ้าชำระเตือนเราว่าถ้าเราทำการดีแล้วทำต่อไป แต่ถ้าเราจะต้องกลับใจต้องแก้ไขวันนี้จงมีสติขึ้นมาใหม่และอย่าทำบาปอีกเลยเพราะมันจะส่งผลเราเห็นไหมผู้คนทั้งหลายนักการเมืองนักศาสนาบุคคลมากมายช่วงที่เขาทำผิดสะสมลอยนวลแม้กระทั่งบรรดาผู้นำศาสนา สิ่งที่เขาทำมาเป็นสิบสิบปีหลายสิบปีแต่เมื่อมีการเช็คบิลเราจะพบว่าใครถูกใครผิดจงมีสติขึ้นมาใหม่และอย่าทำบาปอีกเลยเพราะการกระทำของเราปรากฏต่อพระเจ้าแน่นอนพระคัมภีร์ตอนหนึ่งบอกว่าการที่พระเจ้าเงียบเขาคิดว่าพระเจ้าเห็นด้วยไม่พระองค์ไม่ได้เห็นด้วย ความรักนั้นอดทนนานกระทำคุณให้ ไม่อวดตัวไม่อิจฉาไม่หยิ่งผยองไม่หยาบคายไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิดไม่เห็นด้วยกับการประพฤติผิดนี่คือพระวิญญาณ ความรักของพระเจ้าวิญญาณของพระเจ้า พระลักษณะของพระเจ้าเชื่อในส่วนดีพระเจ้าชื่นชมยินดีที่มนุษย์กลับใจพระองค์เสียใจที่เขาไม่กลับใจ ทั้งที่ความรอดอยู่ต่อหน้าดังนั้นจงมีสติขึ้นมาใหม่และอย่าทำบาปอีกเลยเพราะว่ามีบางคนไม่รู้จักพระเจ้าไม่รู้จักพระเจ้าคริสเตียนไม่รู้จักพระเจ้าคริสตจักรไม่รู้จักพระเจ้าผู้รับใช้ไม่รู้จักพระเจ้าผู้เชื่อเก่าไม่รู้จักพระเจ้าผู้เชื่อใหม่ไม่รู้จักพระเจ้าแต่ถ้าเรารู้จักพระเจ้าเราจะดำเนินชีวิตในการรู้จักกับพระองค์ เพราะว่ามีบางคนไม่รู้จักพระเจ้ามันจะว่าสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังทำให้เรารู้จักกับพระเจ้าถ้าเราตอบสนองที่ข้าพเจ้าพูดเช่นนี้ก็เพื่อให้พวกท่านละอายใจ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอเมตตาเพื่อเราทั้งหลายจะสามารถดำเนินชีวิตวันนี้และชีวิตที่เหลืออยู่ ดำเนินตามความจริงที่เราได้แค่ไหนแล้วให้เราดำเนินตรงตามนั้นแต่ถ้ามีสิ่งที่กลับใจขอให้เราสามารถที่จะแก้ไขและกลับใจในเช้าวันนี้เวลานี้เพื่อเราทั้งหลายจะหันกลับมาต่อพระองค์ คบคนดีคบคนฝ่ายวิญญาณและจดจ่อเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนเอาใจใส่สิ่งที่เป็นของพระวิญญาณคือชีวิตขอพระเจ้าเมตตาเพื่อเราทั้งหลายจะสามารถตอบสนองต่อพระองค์และทำหน้าที่ของเราและทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของเราอวยพรเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์อวยพรการดำเนินชีวิตของเราตลอดวันและคืนเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมน